โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
คุณคิดว่านมควายนั้นสามารถทดแทนนมวัวได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast หัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนมควายค่ะ เขาบอกว่านมควายเป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้นมวัวเลยนะคะ ทำไมเขาถึงบอกแบบนั้น เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะหากพูดถึงนมควายในประเทศไทยอาจจะไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นัก หรือไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่จะนิยมดื่มนม โดยเฉพาะนมวัวกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ดื่มมันตั้งแต่เด็กๆ มากกว่านมชนิดอื่นๆด้วยซ้ำไปค่ะ หรือถ้าจะดื่มนมทางเลือก ก็จะเป็นนมแพะหรือนมแกะ มากกว่าที่จะดื่มนมควายถูกไหมคะ แต่เขาบอกว่ารู้หรือเปล่าว่านมควายนั้นเป็นนมที่มีการผลิตและบริโภคมาก เป็นอันดับ2ของโลกรองจากนมวัวเชียวนะคะ และในต่างประเทศก็มีการบริโภคผลิตภัณฑ์นมควายกันไม่น้อยเลยทีเดียว เช่นประเทศอินเดีย อิตาลี บัลแกเรียค่ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมในต่างประเทศนมควายถึงได้เป็นที่นิยม และทำไมถึงบอกว่าเจ้านมควายนั้นมันน่าสนใจไม่แพ้นมวัวเลยนะคะ เขาก็มีเหตุผลนะคะ เหตุผลข้อแรก นมควายนั้นให้โภชนาการที่สูงกว่านมวัวในหลายด้านที่สำคัญนะคะ เพราะว่าในนมควายจะมีปริมาณแคลเซียมมากกว่านมวัวถึง 62.5% และก็มีปริมาณโปรตีนที่มากกว่านมวัวถึง 11% เชียวนะคะ โดยปกติแล้ว นมควายสามารถให้พลังงาน หรือมีจำนวนแคลอรี่ที่มากกว่านมวัวค่ะ มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพได้ง่ายๆขึ้นนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างนมควายกับนมวัวนะคะ ในนม1กล่องที่มีปริมาณ 250 มิลลิลิตร นมวัวจะให้พลังงาน 149 กิโลแคลอรี่ ในขณะที่นมควายนั้นให้พลังงานเพียงแค่ จะให้พลังงาน 237 กิโลแคลอรี่ พูดง่ายๆก็จะเห็นว่านมควายนั้นให้พลังงานได้มากเกือบเป็น2เท่าของนมวัวเลยนะคะ ซึ่งอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการดื่มนมให้ได้พลังงานสูงๆค่ะ และที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่านมควายนั้นมีปริมาณคอเลสเตอรอลที่ต่ำกว่านมวัวมากถึง2เท่าเชียวนะ และการที่คอเลสเตอรอลต่ำก็จะช่วยลดสาเหตุของการทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดได้ค่ะ หรือภาวะไขมันในเลือดสูง จึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่านมควายกลายเป็นนมยอดนิยมอันดับต้นๆของคนในหลายประเทศเลยค่ะ เรามาดูเรื่องของรสสัมผัส จะแตกต่างจากนมวัวที่เราดื่มกันไหมเอ่ย ก็ต้องบอกว่าโดยทั่วไปแล้วรสสัมผัสของนมควายก็จะมีความมัน และมีความเข้มข้นมากกว่านมวัว แล้วต้องเป็นควายแบบไหนถึงจะให้น้ำนมที่มีคุณภาพดี มาดูคำถามนะคะ เขาบอกว่าปัจจุบันแล้วมีการจำแนกควายเอเชียออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกคือควายปลัก Swamp Buffalo คือควายสำหรับเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ ควายแม่น้ำ River Buffalo ควายกลุ่มนี้สำหรับเลี้ยงเพื่อผลิตนมโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นถ้าไปดูตามฟาร์มควายนมแล้ว ก็จะมีแต่ควายแม่น้ำ River Buffalo เป็นส่วนใหญ่ค่ะ และในบรรดาควายแม่น้ำจะมีสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ก็คือสายพันธุ์ที่ชื่อว่ามูร่า หรือถูกตั้งฉายาว่า Queen of Buffalo ค่ะ โดยควายสายพันธุ์มูร่าเป็นควายที่นิยมเลี้ยงในแถบทวีปยุโรปและอเมริกาใต้นะคะ โดยมีต้นกำเนิดในรัฐ โฮรยานาและรัฐปัญจาบของประเทศอินเดียค่ะ โดยควายมูร่า1ตัวนั้นสามารถให้ปริมาณน้ำนมเฉลี่ยราว 10-16 ลิตรต่อวันค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับงัวนะคะ งัวก็สามารถผลิตน้ำนมได้เฉลี่ย 15-20 ลิตรต่อวันเลยค่ะ นั่นหมายความว่าในภาพรวมแล้ว ควายนั้นสามารถผลิตน้ำนมได้น้อยกว่างัวนะคะ และประเทศไทยล่ะ มีการผลิตนมควายหรือไม่ ปัจจุบันในประเทศไทยก็มีฟาร์มควายนมโดยเฉพาะนะคะ เช่น มินิมูร่าฟาร์ม อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีฟาร์มควายนมสายพันธุ์ไทยด้วย เช่น สอนสิริฟาร์ม จังหวัดปราจีนบุรี ที่นำควายไทยอย่างควายปลักมาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อผลิตน้ำนม และทั้งสองฟาร์มนี้ไม่ว่าจะเป็นมินิมูล่าฟาร์มที่จังหวัดฉะเชิงเทราและสอนสลิฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็ได้นำน้ำนมควายไปแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆ เช่น พุดดิ้งนมควาย โยเกิร์ต มอสซาเรลลาชีส ริคอตตาชีส น้ำมันกีหรือเนยใสค่ะ สำหรับทำเครื่องแกง อาหารของอินเดียนะคะ รวมถึงเนยและผลิตภัณฑ์บำรุงผิว อย่างสบู่และลิปบาล์มนมควายค่ะ แม้ว่าในไทยของเรายังหานมควายดื่มได้ยากกว่านมวัวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในภาพรวมนั้นวัวให้ปริมาณน้ำนมต่อตัวมากกว่าควายค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยของเรายังมีความควายนมจำนวนไม่มากนักนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้ว เรื่องของนมควายที่ว่าไม่ว่าจะเป็นให้แคลอรี่ที่เยอะกว่า ตอบโจทย์คุณต้องการพลังงานสูง คอเลสเตอรอลต่ำ ลดความเสี่ยงจากการเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ และด้วยปริมาณโปรตีนและรสชาติที่มันกว่าของนมควาย จึงเป็นทางเลือกสำหรับผลิตภัณฑ์ชีสหรือกรีกโยเกิร์ต นั่นก็คือเรื่องราวของนมควายที่มาฝากกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องเล่าที่พูดไปแล้ว จะเห็นได้ว่านมควายก็มีความน่าสนใจไม่แพ้นมวัวเลยนะคะ ต่อไปในอนาคตเราน่าจะเห็นนมควายผลิตภัณฑ์แบบต่างๆ มาจำหน่ายกันบ้างในท้องตลาดนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast และพบกันในโซถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast